พ่อครับแบ๊กเองครับ แบ๊กอยากจะบอกกับพ่อว่าเวลาพ่อไปอยู่ที่หัวไผ่แล้วพ่ออย่าลืมนึกถึงพวกเรานะครับ พวกเราจะเป็นกำลังใจให้กับพ่อเสมอ พ่อรักษาสุขภาพด้วยนะออกกำลังกายสม่ำเสมอด้วยนะครับพวกเราทุกคนจะคอยเป็นกำลังใจให้พ่ออยู่ตรงนี้ ขอบคุณพ่อมากสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ รักพ่อนะครับ
พ่อเสก ไก่เองนะคะ พ่อหนูขอบคุณสำหรับโอกาสต่างๆที่พ่อยื่นให้เสมอมา และหนูขอสัญญาว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด สุดท้ายหนูอยากให้พ่อรักษาสุขภาพด้วยนะคะ พ่อเสก หนูรักและเป็นห่วงพ่ออยู่เสมอนะคะ
จะจดจำเธอจนวันสุดท้าย
พ่อคะ ไฮเป็นตัวแทนของ พี่ๆ เพื่อนๆ เยาวชนทุกคน มีบางสิ่งบางอย่างอยากจะบอกพ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกลูกทำลงไป ขอโทษ ที่ทำให้พ่อเสียใจ แล้วก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อทำให้ลูกคนนี้ มันมากเกินกว่าที่ลูกจะตอบแทนได้หมด พวกลูกมีเพียงอย่างเดียวที่ทำให้พ่อได้ในตอนนี้ก็คือ ลูกสัญญาว่าจะรักพ่อตลอดไป
โอ้ยโอ้ยน้ำตาหน้ามันไม่สวย อลังการนี่ พี่ไก่เริ่มทาหน้าแล้วเนี่ย โอ้เชี่ย
พ่อครับนี่วันนี้พวกเราเยาวชนทุกคนเดี๋ยวเรามารวมตัวกันเพื่อที่จะร้องเพลงนี้ให้กับพ่อนี่ความทรงจำในลมหายใจ แน่อยากฟังกันดีครับอยากฟังอ่ะทุกคนช่วยเสนอหน้าให้พ่อดูหน่อย ลงตัวตรงนี้ แล้วพี่ไก่ไปไหนแล้วพี่ไก่อ่ะ
อยู่นี่ค่ะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่นี่นี่นู่นข้างหลังด้วย
โน่กำลังซ้อยอยู่
เฮ้ย
เอคนเดียวเลยอันนี้เอคนเดียวเลยพ่อกินคนเดียวเลย
อันนี้คือบรรยากาศการซ้อมนะครับพ่อเดี๋ยวเราจะมาซ้อมให้กับพ่อฟังพ่อตั้งใจฟังดีๆนะอาจจะมีเพี้ยนอาจจะมีอะไรบ้างนะครับพ่อ
นะเบิร์ดนะ
ก็ตั้งใจฟังนิดนึงนะครับเชิญรับฟังได้เลยครับ
จะไม่ลืมเธอ
มันคงเป็นโชคชะตา ที่ฉันต้องเข้าใจ
ความรักของเราไกลแค่ นี้
ปล่อยเธอไป ตามเส้นทางของเธอที่ดี แต่ยังมีสิ่งหนึ่งอยากให้เธอรู้ก่อนที่จะไป
เธอจะเป็นความทรงจำอยู่ภายในลมหายใจ จะจดจำเธอจนวันสุดท้าย ใจของฉันคงต้องหมุนตามเวลาสักวันคงมีใครผ่านเข้ามาตราบใดที่ยังหายใจจะไม่ลืมเธอ
ได้อยู่ดูแลเธอมา หายใจใกล้ๆกัน นี้ใจฉัน ได้เวลานึกถึงตอนฉันยิ้มให้ ที่ฉันจากนี้ดูแลตัวเองให้ดีนะเธอ เธอจะเป็นความทรงจำอยู่ภายในลมหายใจ
จะจดจำเธอจนวันสุดท้าย ใจของฉันคงต้องหมุนตามเวลาสักวันคงมีใครผ่านเข้ามา ตราบใดที่ยังหายใจจะไม่ลืมเธอ
นับจากนี้ใจฉันคงหยุดการมีเธอนับจากนี้คงต้องเริ่มออกเดิน
เพื่อจะรักใหม่เราสองคงไกลห่างแต่จะไม่มีทางลบภาพเธอ
อาช่วยกันร้องหน่อยนะครับ
เธอจะเป็นความทรงจำอยู่ภายในลมหายใจ จะจดจำเธอจนวันสุดท้าย ใจของฉันคงต้องหมุนตามเวลาสักวันคงมีใครผ่านเข้ามาตราบใดที่ยังหายใจจะไม่ลืมเธอ ใจของฉันคงต้องหมุนตามเวลาสักวันคงมีใครผ่านเข้ามาตราบใดมีลมหายใจ
ก็จะมีเธอ พูดจบทีพูดจบที
พ่อเพลงนี้พวกเราตั้งใจให้พ่อมากเลย แล้วก็เป็นเพลงที่โทรหาน้องๆ และน้องๆก็มาเลยถึงแม้ว่าติดงานอย่างเอติดงานขายของก็ขอมาเลย ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กินข้าวที่โซอยู่ก็คือเพิ่งกินค่ะพ่อ
ยังไม่ตีแบตเลยพ่อ
ขอตีแบบเหมือนกันขอตีแบบเหมือนกัน
คนคุยโทรศัพท์เลยยังไม่ได้กลับบ้านเลย
งั้นมึงไปทำอะไร
อะไรไม่ได้เล่นเน็ตเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ ไม่นะ
แต่มิกเล่นอยู่อ่ะพ่อ
ไม่ได้เล่นเน็ตไม่หา
เฮ้ยเขาว่าเอางี้ไหมใครร้องก็อยู่ใกล้ๆกันไหมไม่งั้นมันหมุนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วคนนั้นมันจะแบบไม่เต็มแบบ
มานี่เลยใครวะ
ไม่เป็นหรอใครบ้าเหรอ
เรียงแถวอ่ะใครร้องเรียงแถวอ่ะ
ข่าวว่ายังมี
เนี่ยเอาตามนี้เลย
เธอจะเป็นความทรงจำอยู่ภายในลมหายใจ จะจดจำเธอจนวันสุดท้าย ใจของฉันคงต้องหมุนตามเวลาสักวันคงมีใครผ่านเข้ามาตราบใดที่ยังหายใจจะไม่ลืมเธอ ใจของฉันคงต้องหมุนตามเวลาสักวันคงมีใครผ่านเข้ามาตราบใดมีลมหายใจก็จะมีเธอ